จะยกแล้วค่ะ นั่น อู้ พี่น้องหลายแถวพูนา ปาด เนี่ยค่ะเสร็จละอ่ะ เด็ดๆ โอ้ กับสวัสดี FC ทุกท่านเนาะค่ะ นุชโก้ชาแนลเด้อจ้า จะพา FC ทุกท่านเด้อค่ะ มายกยอยกสะดุ้งที่อ่างห้วยสะทดอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อจ้า
พวกเขาบ่ได้ตึกอยู่กับทีได้ตาย ตึกยางไปเรื่อยๆ
ช่วงนี้ก็บ่าย 3แล้วจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ
มันมาถือกระตึกยางไปเรื่อยๆน้ำริมห้วยนี่
มาลุ้นกันเด้อค่ะมื้อนี้ปลาขึ้นบ่เนาะฝนก็บ่ได้ตกจ้ะแต่ว่าคนนี่อยากออกมาตึกสะดุ้งค่ะ
คนขึ้น
รอฝนบ่ไหวจ้าพี่น้องก็เลยมาลองยกยอยกสะดุ้งลองเมืองเนาะค่ะ
เขาเอาถุงมืออยู่มาจะได้ถุงมือ
ไป ได้เอาถุงมืออยู่บ่
ผู้กำลังสยกอยู่กับพี่ตายนะคะ สวัสดีค่ะพี่ตาย
จ้า เอามาจากของเก็บ
สวัสดีจ้า
โอ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
้ โอยมาทางพี่กะยายนางสะดุ้งซิ่งกับพี่เพียรเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ พี่เพียรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กับน้องแพรวาแพรวาสวัสดี FC แม่นุชหน่อยค่ะ
กำลังเตรียมโตจ้ากำลังเตรียมโต
กับพ่อโก้บ๊ายบาย
เมื่อยเพิ่งสัน
ฮะจ้ะกำลังเตรียมตัวลงตึกสะดุ้งจ้ะรอบบ่าย 3ค่ะมื้อนี้
ปล่อยไป เทละเก้าสองเก้า
ยายนางเพิ่นว่าเพิ่นจะพาตึกยางจ้ะมื้อนี้ แต่ว่าพี่ตายว่ายืนมองนี้ก่อนค่ะ
ปล่อยไปเทละเก้าสองเก้าไป
มาเจ้าถุงเหย้าค่ะ
ตึกใกล้ๆเหาะนี่ละจ้ะ
ฮะ
นี่ค่ะเหาะ
ของไผ
เจ้า
ข้อยก็เอามาจั่งซี้ตลอดได้อล่ะพี่เด็ก อาบุญหากินของข่อย
ลุ้นกับพี่ตายก่อนค่ะพึ่งลงจ้ะพี่น้อง ลุ้นก่อนลุ้นก่อน
มาแดดค่ะบ่ได้ยาก
แดดจ้าเลยเนาะตายมื้อนี้
ปลาอยู่ที่ไหนเนาะปลา
ผู้บยาง
โอ้สิมีปลาบ่ฝนบ่ตก
แมน ลุ้นค่ะลุ้น โอ้ ได้อยู่จ้ะต้นน้อยๆค่ะ
ปลานิดหน่อย
ฝนบ่ตกน้ำบ่ไหลค่ะ
โก้เบิ่งแน่โก้น้ำมันนี่เพื่อน
วันหยุดเลยชวนกันออกมาหา ตึกสะดุ้งค่ะพี่น้อง ท่ามกลางภูเขาเลยเด้อค่ะนี่ค่ะ อยู่อ่างห้วยสะทดอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ทำจังไว้นี่ล่ะ ปลามันสิขึ้นฟัง
ยายนางเพิ่นว่าคำจักหน่อยปลาจะขึ้นค่ะรอลุ้นน้ำกันเนาะค่ะ ตอนค่ำๆเนาะ
เห็นน้ำ
เพิ่นมายก ย่ามไอเพิ่นยกยางเอา
ลุ้นลุ้นลุ้น บ่ได้ค่ะ ต้องลุ้นยกยางบ่ตาย
ห้องนี้เป็นยังไง
ลุ้นกับยายนางจ้ะ โอ้ นั่น ได้อยู่ค่ะพี่น้อง เนี่ย
อันนี้
เด้เด้เด้ เสร็จละ ปลาขาวน้อย
ปลานิล
กับปลานิลค่ะ นั่นปลานิล มาบอก
ยังเอาบ่ได้อยู่บ่
บ่ จะยกแล้วค่ะ นั่น อู้ พี่น้อง หลายแถวพุ้นนะ ปาด เนี่ยค่ะ เสร็จละอ่ะ
ดีดี
โอ้ โอ้ย มาทางพี่ก่อนค่ะ ว่าแม่นสิบ่ได้ปลาเนาะอ่ะ ลุ้นอีกรอบค่ะ โอ้ ได้อยู่ นั่น ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ค่ะ ปลาตัวบ่ใหญ่จ้ะ แต่ก็พอได้เก็บจ้ะ โอ้ นะพี่น้อง ปลาไตแห่งได้หลาย ลุ้นกับยายนางจ้า อุ้ย ได้คือกันค่ะพี่น้อง
ปลานิล
นี่ละ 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 ม่วนแล้ว ความม่วนมาแล้วจ้า เมื่อกี้ยังเงียบๆอยู่นะอา นี่ค่ะ
มาแม่ มาแม่ ดึกลัดมาหากันนี่ บ่มีผู้ใดขวมไปฟังนั่น เจ้าขวมไปฟังนั่นเนี่ย มันใส่ไง
ลุ้นจ้า ลุ้นจ้า โอ้ย ติดอีกแล้วพี่น้อง ยื่นมือมาตักนำกันเด้อค่ะ นี่ค่ะ ถ่ายอยู่ข้างผู้จับปลาเลยค่ะ
นุช เนี่ยตอนนั้นนุชจับเนี่ย นุช
นี่มันหล่นพี่น้อง มันหล่น นี่เด้ ปลานิลจ้า ลุ้นค่ะ ลุ้นค่ะ ได้บ่ ได้บ่
นี่ก็คือ
ได้อยู่ค่ะ ได้ตัวหนึ่งค่ะ
ขาว มื้อนั้นเขาได้ปลาขาวหลายๆ
ย้ายหม่องแล้วจ้า แม่น ต้องตึกย่างค่ะ เพราะว่าน้ำบ่ไหลเนาะค่ะ ต้องเปลี่ยนหม่องเรื่อยๆจ้า
น้ำไหลไปจังสิได้
ลุ้นลุ้นค่ะ นั่น โอ้ แต่ว่าตัวน้อยเนาะอ่ะ อันนี้ปลาหยังเนาะนี่ มันน้อยแฮงแท้
ปลานิลน้อย
โอ้ ปลานิลน้อย จังหวัดนี้ได้บ่น้อ ได้คือเก่าค่ะสองโตจ้ะ
ปลาซิวใหญ่ นี่แหละปลาซิวตัวซ้ำเนี่ยอยู่เนาะน้องไอ้กับ ฮะ
รุ่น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 จ้า
มันเฮากระป๋อง
โอ้ บ่ได้ค่ะรอบนี้ ยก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 
ได้มีหยามจังนี้
รอบนี้ได้สามโตค่ะ ปลาตัวน้อยจ้ะ ย่างไปแล้วค่ะ โอ้
เวลาง่ายเลยถือตลอด
ง่ายเลยถือเนาะค่ะแน่
แม่นี่เห็นบ่ง่าย
ถ่ายแทบไม่ทันเลยค่ะ
ถ่ายไกลๆนะจะอ่อนซ้อน
พุ่นนะนั่นแน่
ง่ายง่ายหรือบาทละเครื่องถ้วยอยู่เด้
ยายนางง่ายแล้วค่ะ ลุ้นกับพี่ตายค่ะทีนี้ น่านได้สองแต้มอยู่ค่ะ อุ้ยแต้มเดียวซ้ำ
เวลาง่ายแล้ว
ได้เวลาง่ายไปแล้วค่ะทีนี้ อยู่กับที่บ่ค่อยได้เนาะเอ้ย ตรงย่างตึกเอา
เดี๋ยวก่อนพ่อเอาน้ำไว้ให้แม่นะ
ยกค่ะยก
ติดอยู่ติดอยู่
ว้าว ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ค่ะ
สามตัว
สามตัวนะคะจ้ะล่ะ สามแต้มนะคะท่านผู้ชม
ว่านี่เดินน้ำได้
ยางมาบ่ห่มมือลูกน้ำ
มาส่งน้ำ อ้าว
จ้ายายงอกเต้นดงๆอยู่ค่ะพุ่นนะ
สามสี่ เออง่ายมันก็ได้อีหลี
ลุ้นค่ะลุ้น
บ่บ่อนเลย
ยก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 เขาบ่เขาบ่โอ้ หวนนะคะพุ่นนะพุ่นนะ โอ้ยคักคักคักจ้ะ นั่นได้คือเก่าจ้ะ
หน่อยมัน
แม่น โอ้ ถืกเกือบซุงวดอยู่เนาะไต ล้มแล้ว ล้มแล้ว ลุ้นค่ะ ลุ้นค่ะ นั่น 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 โอ้ย นั่นแน่
มันอยู่ มันบ่ลงต่ำ
สุดยอดเลยนะคะท่านผู้ชม พี่เพิ่นว่าปลาตัวน้อยเอาไปเฮ็ดปลาแดกจ้า พี่ต่ายว่าจะไปทางพุ้นค่ะ ตรงนาไหมค่ะ เพิ่นว่าหม่องนั้นพอได้เก็บอยู่จ้ะ โอ้ ได้อยู่ค่ะ เปลี่ยนหม่องปุ๊บ ได้ปลาปั๊บเลยจ้ะ ยก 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 ยก
ยกไว้
ได้บ่ ได้บ่
สองตัว
ได้สองตัวค่ะ
ยกไวเกินไป ยกเร็วเกินไป
จะยกอีกแล้วจ้า ได้บ่ ได้บ่
โอ้ย
บ่ได้เลย มิดซีรีเลยพี่น้อง
มักย้ายหม่องตัวนี้เนาะ
แม่น มักให้ย่างยกย่างยกจ้า จึงสิได้ ลุ้นจังหวะนี้ค่ะ มิดอิ่มซิมเลยจ้า จะยกแล้วจ้า ลุ้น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  นั่น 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 ได้อยู่ค่ะ โอ้ย หล่นลงตัวหนึ่งค่ะ บ่มาเป็นฝูงแน่นอนไต
เออ
พอได้เก็บอยู่จ้า ปลามีแต่ใส่น้อยๆเด้อค่ะนี่ พอดีเฮ็ดปลาแดกจ้ำ
สมัยเก่ามันก็เป็นห้องน้ำเนาะ
นั่น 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 ได้สี่แต้มจ้ะ แต้มที่ห้าห้อยหัวอยู่ค่ะ มาบ่ มาบ่ โอเค โอ้ ไปเปลี่ยนถุงผ้าแยงก่อนค่ะ ได้กิโลกว่าๆจ้ะ พูนละค่ะ ไอโก้กับลูกสาวถ่าอยู่รถพุ้นค่ะ ลุ้นจังหวะนี้จ้า ยก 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 นั่น
2 เมตร 2 เมตร
สองแต้มจ้ะท่านผู้ชม เปลี่ยนผ้าแยงแล้วจ้ะ
ลงอีหลีเลยบาด
เพิ่นว่าสิลงอีหลีแล้วเด้อ ใส่ถุง <laughs> เหล้าเรียบร้อยแล้ว วันยานี่ได้ถุงแยงน้อยจ้ะ ลงน้ำบ่ได้ ได้ถุงแยงใหญ่แล้วจ้ะ เอาอีหลีแล้วค่ะ บัดตายที่นี่จ้ะ ลุ้นนำกันเด้อค่ะ ได้แม่เดียว แม่น้อย ลุ้น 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 นั่น ตัวใหญ่ขึ้นกว่าเก่านิดนึงจ้ะ สองแต้มค่ะท่านผู้ชม ได้บ่ ได้บ่ สองแต้มคือกันจ้า
เอ้า หมุนลงหมด มีสะดุ้งขาดมัน เอาไหม ของต่อขาด
ได้บ่ ได้บ่จ้า มิดอิ่มซิมเลยค่ะ โอเคค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นุชโก้ชาแนลฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า จึงพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามเป็นกำลังใจให้นุชโก้เด้อจ้า ฝากชมคลิปย้อนหลังในเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็รอกดกระดิ่งรอเลยเด้อค่ะ รอรับชมคลิปอันต่อไปเนาะค่ะ ว่าจะพาไปยกยอยกสะดุ้งสิอยู่ไสเนาะค่ะ ท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆทุกคนเด้อจ้า บ๊ายบายค่ะพี่ต่าย บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าจ้า บรรยากาศรอบๆจ้ะ ก่อนปิดคลิปเนาะ บรรยากาศงามมากๆเลยค่ะ ลมวอยๆแล้วจ้ะ โอ้ ไอโก้กับน้องแพรวาถ่าอยู่รถพุ้นค่ะ